เราสร้างสมุนไพรหรือตำรับสมุนไพรขึ้นมาเนี่ยในการดูแลตับเนี่ยเราก็ต้องหาสมุนไพรที่มันเห็นชัดเจนเลยว่าในเรื่องของตับขมิ้นชันเนี่ย ชัดเจนเลยที่สุดละอันที่หนึ่งซึ่งในท้องตลาดเนี่ยผลิตภัณฑ์ขมิ้นชันเยอะมากนะครับแต่เอาขมิ้นชันมาใช้อย่างไรเพื่อให้เกิดผลต่อต่อตับโดยตรงสรรพคุณส่วนใหญ่ที่อย.ให้ก็คือแก้อาการท้องอืดเฟ้ออันนี้เป็นส่วนของยานะครับแล้วเราก็จะรู้ว่าเวลาเรากินขมิ้นชันเนี่ยมันช่วยแก้อาการท้องอืดเฟ้อหรือว่ารักษาโรคกระเพาะแต่อันนี้มันเป็นความรู้ผิวเผินเลยนะครับที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันช่วยได้นะแต่องค์ความรู้เนี่ยนะครับเราจะเอาขมิ้นชันไปจับกับใคร แล้วทำให้ขมิ้นชันเนี่ยนะครับช่วยออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น
อ๋อให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น
ใช่ไปช่วยเขาแล้วเขาก็ช่วยขมิ้นชันให้ออกฤทธิ์ในเกี่ยวข้องกับการดูแลเรื่องของระบบทางเดินอาหารคือตั้งแต่กระเพาะอาหารลงไปเนี่ยได้ดีขึ้นด้วยเราก็เลยมองว่าเราก็เลยไปจับเอาตัวตรีผลานะครับซึ่งจริงๆตรีผลาเนี่ยนะครับหลายคนก็คือจะจะรู้อยู่แล้วนะครับในในยุคปัจจุบันนะครับตรีผลาคือผลไม้สามอย่างมีสมอไทยสมอพิเภกแล้วก็มะขามป้อมนะครับสามอย่างนี้นะครับถ้าเกิดเราเปิดดูในพิกัดนะครับมันชื่อพิกัดตรีผลาเนี่ยจะรู้เลยว่าในพิกัดนี้เนี่ยมันช่วยดูแลในเรื่องของปราณของตับโดยตรง ปราณในที่นี้ก็คือพลังขับเคลื่อนการทำงานของของตับโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของตรีผลาเนี่ยดูแลเรื่องตับละนะครับดูแลอะไรในตับนะดูแลอะไรในตับ พิกัดตรีผลาเนี่ยเมื่อรวมกับขมิ้นชันกับสมุนไพรอื่นในตำรับของเวลพลัสเนี่ยนะครับทำให้คำว่าเป็นตรีผลาเนี่ยไม่ใช่ตรีผลาเฉยๆมันเป็นมหาพิกัดตรีผลาคือมันมีสมุนไพรอื่นเนี่ยไปจับแล้วทำให้พิกัดตรีผลาเนี่ยออกฤทธิ์ได้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นในตำราองค์ความรู้ของแผนไทยเนี่ยเขาใช้ตรีผลาเนี่ยนะครับดูแลสุขภาพเนี่ยในฤดูกาลแตกต่างกันสมมติว่าในฤดูฝนเขาก็จะเอาส่วนสมุนไพรตัวอื่น สองสาม ตัวผสมกับตรีผลาก็จะดูแลสุขภาพในฤดูฝน สมุนพอเข้าถึงฤดูร้อนก็เอาสมุนไพรตัวนี้เข้าไปจับกับตรีผลาแล้วก็ดูแลในฤดูร้อนพอถึงฤดูหนาวก็เอาสมุนไพรอีกกลุ่มหนึ่งเข้าไปบวมกับตรีผลาแล้วก็ดูแลในฤดูหนาวงั้นในส่วนของเราในส่วนของเวลพลัสเนี่ยมันมีความจำเป็นที่เราไม่สามารถจะทำออกมาเป็นสูตรหนึ่งสำหรับฤดูฝน <laughs> สำหรับฤดูร้อนสำหรับฤดูหนาวได้ถูกไหมครับเพราะนั้นก็เลยต้องใช้องค์ความรู้สมุนไพรก็คือทำอย่างไรให้สมุนไพรเนี้ยมันมีความเป็นกลางแล้วสามารถทานได้ในทุกฤดูแล้วก็ทุกเพศทุกวัยนะครับก็เลยมีส่วนผสมอื่นๆหลายๆชนิดเนี่ยรวมกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นอาร์ติโชกเนาะซึ่งเป็นสมุนไพรที่ช่วยขับนะครับกำจัดสารพิษนะครับมีปัญจขันธ์นะครับเจลกุหลานนะครับหรือมีโสมหรือมีอะไรพวกนี้สมุนไพรทุกตัวเนี่ยนะครับทำให้ขมิ้นชันเนี่ยนะครับแล้วก็ตรีผลาเนี่ยออกฤทธิ์ได้เต็มที่มากขึ้น เมื่อออกฤทธิ์ได้เต็มที่มากขึ้นเนี่ยในส่วนของตับเนี่ยนะครับเขาทำหน้าที่ในกระบวนการส่งพลังส่งพลังไปย่อยอาหารนะครับเพราะฉะนั้นหน้าที่ของตับคือทำหน้าที่สังเคราะห์ น้ำย่อยสังเคราะห์น้ำดีนะครับแล้วสังเคราะห์ในระบบฮอร์โมนต่างๆซึ่งช่วยเกี่ยวกับกระบวนการเมตาบอลิซึมก็คือกระบวนการเผาผลาญนะครับอาหารที่เรากินเข้าไปให้เกิดเป็นพลังงานเมื่อน้ำดีน้ำย่อยถูกตับเนี่ยนะครับสร้างอย่างเต็มที่แล้วเนี่ยส่งไปที่กระเพาะนะครับก็ย่อยเนื้อสัตว์ใช่ไหมครับส่งไปที่ลำไส้เล็กก็จะไปย่อยตัวไขมันนะครับในส่วนของในกระเพาะอาหารและลำไส้เล็กก็จะมีบางส่วนที่ช่วยในกระบวนการย่อยแป้งให้เกิดโมเลกุลเล็กๆเราย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลย่อยโปรตีนให้กลายเป็นกรดอะมิโนนะครับย่อยไขมันให้กลายเป็นกรดไขมันทั้งสามอย่างนี้นะครับจะซึมเข้าสู่กระแสเลือดนะครับม้ามจะส่งกำลังนะครับจากจากการสร้างแล้วเนี่ยนะครับสังเคราะห์ให้เกิดปริมาณเลือดมากขึ้นพอปริมาณเลือดปริมาณเลือดที่มากขึ้นเนี่ยตับเองเขาจะทำหน้าที่เขาเรียกปันสัดส่วนของเลือดให้กระจายเข้าสู่ร่างกายตามความเหมาะสม นะครับพอม้ามส่งมาเสร็จปุ๊บตับก็พยายามกระจายครับกระจายว่าสมองต้องใช้เท่าไหร่หัวใจต้องใช้เท่าไหร่ไตต้องใช้เท่าไหร่นะครับอ่าปอดต้องใช้เท่าไหร่เขาก็จะปันเข้าสู่กระบวนการต่างๆแล้วสร้างสมดุลของหยินและหยางนั้นนะให้เป็นปกตินะครับในเข้าถึงกระบวนการพักผ่อนนะครับในกระบวนการตอนกลางคืนอย่างเงี้ยครับตับเขาก็จะพัก นะครับในส่วนของเวลพลัสก็จะเข้าไปในการดูแลตับโดยตรงก็คือช่วยให้ตับเนี่ยสามารถขับสารพิษได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นเมื่อตับขับสารพิษอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นความร้อนในตับจะลดลงและตับก็จะเข้าสู่กระบวนการพักผ่อนอยู่ในโหมดของการพักผ่อนประมาณสักตีสองตีสามตีสี่เงี้ยครับตับก็จะพักทีนี้ตับก็จะฟื้นตับเป็นอวัยวะเดียวนะครับซึ่งสามารถที่จะแบ่งเซลล์แล้วก็ขยายตัวเองให้มีความแข็งแรงได้แต่ถ้าสมมติว่าเราไม่มีผลิตภัณฑ์ดีๆเนี่ยนะครับช่วยในการดูแลตับระหว่างที่ตับฟื้นฟูเนี่ยตับจะอักเสบ ในระหว่างที่เขาซ่อมแซมตัวเองเนาะเวลาเขาเหนื่อยอย่างเงี้ยครับไม่มีใครช่วยดูแลเขาอย่างเงี้ยครับเขาก็จะเกิดอาการอักเสบเรียกว่าตับอักเสบบางทีเราไม่ค่อยรู้ตัวเราปล่อยบางคนนะปล่อยให้ภาวะตับอักเสบนะเกิดขึ้นจนกระทั่งเราอ่อนเพลียเรื้อรัง นะครับเรานอนไม่หลับเรื้อรังหรือบางคนนอนหลับนะแต่ว่าหลับไม่ต่อเนื่องหลับไม่สนิทนะครับตื่นมาแล้วก็ยังอยากจะนอนต่อเนี่ยเป็นอาการของของคนที่เป็นภาวะตับอักเสบนะครับหรือว่าถ้าเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยนะครับก็จะเกิดภาวะที่เรียกว่าไขมันพอกตับ ถ้าเราปล่อยภาวะไขมันพอกตับไปเรื่อยๆร่วมกับตับอักเสบไปเรื่อยๆจะเกิดผังผืดที่ตับ ซึ่งเกิดมาจากการแบ่งตัวหรือแบ่งเซลล์ของตับเนี่ยในการดูแลตัวเองโดยที่ไม่มีใครคอยช่วยดูแลเขาอย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาหลายๆอย่างในยุคปัจจุบันนี้มันจึงส่งผลกระทบโดยตรงต่อตับเพราะฉะนั้นเวลพลัสที่เราตั้งโจทย์ขึ้นเอาไว้เนี่ยก็คือกลับไปดูแลตับโดยตรงให้ตับสามารถทำหน้าที่ของตับได้อย่างมีประสิทธิภาพสองก็คือเขายังมีเวลากลับมาย้อนดูหรือก็ฟื้นฟูตัวของเขาเองเนี่ยตามหลักของของแพทย์แผนไทยได้โดยปกติซึ่งผลิตภัณฑ์เวลพลัสเนี่ยนะครับการที่เราเขียนสูตรตำรับขึ้นมาโดยใช้ทั้งขมิ้นชันใช้ทั้งตรีผลาแล้วก็สมุนไพรอื่นๆเนี่ยเป็นไปโดยองค์ความรู้แผนโบราณครับคือช่วยช่วยในส่วนของกระบวนการสร้างเลือดเนาะส่งกำลังไปไปสนับสนุนการทำงานในส่วนต่างๆของร่างกายนะครับแล้วก็ฟื้นฟูเซลล์ตับเองเนี่ยนะครับให้กลับมาแข็งแรงมากยิ่งขึ้น